สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายเหมือนเดิมครับผม ก็วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ ไว้กดซูมซะละนะ แนะนำมือใหม่ครับว่า เลี้ยงหนูแล้วจะไปขายที่ไหนนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับนะผม ตอนเริ่มเลี้ยงนะครับ เราก็ต้องศึกษาทิศทางตลาดก่อน ว่า ในหมู่บ้านเรา ในจังหวัดเรา มีความนิยมบริโภค เยอะไหมนะครับ แต่ถ้าทางภาคอีสานนี่โอ้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ทางพี่น้องทางอีสานเรากินเกือบทุกจังหวัดนะครับนะผม นะครับหายากเนาะนะครับบางคนนะ แต่ถ้าทางภาคเหนือผมก็ จะมี ส่วนน้อยครับที่นิยมกินนะครับนะผม นะครับ อันดับแรกเราก็ ดูก่อน จะไปศึกษาดูงาน ศึกษาดูงาน พี่น้องในจังหวัดเราเองก่อนก็ได้นะครับว่า เขาเลี้ยงยังไงเขาขายยังไงอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราตัดสินใจที่ว่าจะเลี้ยงละนะครับ อันดับแรกเราก็ต้อง พยายามโปรโมทสินค้าเรานะครับเนาะ ฟาร์มเราเหมือนผมเนี่ย ผมโพสต์ทุกวันนะครับนะผมโพสต์จนคนรำคาญนั่นแหละ <laughs> แต่ผมไม่สนใจนะครับเพราะว่า Facebook เขาไม่ได้เก็บตังค์ผมนะครับ ประชาสัมพันธ์ยิ่งเราประชาสัมพันธ์มากเท่าไหร่ คนก็ยิ่ง รู้จักฟาร์มเรามากยิ่งขึ้นนะครับครับผม นะครับ มากยิ่งขึ้นแล้วก็ จะมีคนติดตามเรา มีคนมาสอบถามเรื่องหนู ทั้งพ่อแม่พันธุ์ทั้งหนูเนื้อจากเราเนี่ยครับ นี่ครับของผมนี่แทบไม่ได้ไปไหนวันนั้นก็อยู่แต่บ้านนะครับนะ แต่ก็มีลูกค้าติดต่อ เข้ามาสอบถามเรื่องหนูทั้งพ่อแม่พันธุ์แล้วก็หนูเนื้อ ทุกวันนะครับ แต่ว่าหนูเนื้อนี่ไม่มีขายให้เขานะครับนะ เนี่ย ถ้าเรามีเวลาหรือว่า คนที่ดูแลให้เราดูอยู่บ้านเงี้ย เช่นบางคนอาจทำงานอยู่ต่างจังหวัดให้พ่อแม่ทำ เลี้ยงให้อยู่บ้านขายอยู่บ้านเนี่ย ก็ง่ายๆก็คือว่าถ้ามีเวลาก็มีหนูเนื้อนะครับ หนักสัก5-6 ขีด7 ขีดเนี่ย ทดลองตลาดดูก่อนง่ายๆแถวบ้าน นะครับ เอาชำแหละแล้วก็ไปวางตลาดสด ในหมู่บ้านครับ เช้าสัก5ตัวนะครับ ถ้า5ตัว ขายได้4ตัว ตกขั้นต่ำตัวละ100อย่างเงี้ยครับ ช่วงเช้าขายได้4ตัว เหลือตัวหนึ่งก็เอามาแช่เย็นไว้ก่อน ตอนเย็นชำแหละไปขายใหม่ครับ เพิ่มอีกนะครับ วันหนึ่งก็ได้หลายร้อยอยู่นะครับผมนะครับ คือตลาดง่ายๆแถวบ้านเรานะครับ กับถ้าคนในหมู่บ้านเราเขารู้เนี่ย เขารู้ว่าเราเลี้ยงหนูอะไรเงี้ยครับ เขา ก็จะติดต่อมาซื้อถึงที่ฟาร์มเลยนะครับ เอาไปทำกับกงกับแกล้มอะไรครับนะครับ ทำกับกงกับแกล้มที่บ้านอะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับตลาดคือตลาดง่ายๆแถวบ้านก่อนนะครับเริ่มก่อนนะครับ ส่วน ของผมนี่จะใช้ ตลาด ออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ ที่มีคนติดตามเงี้ยครับนะครับ ก็จะมีลูกค้าโทรมา เจ้าที่เป็น100 โลก็มีนะครับ ให้หาให้นะครับ100-200 โลครับ ทางพี่น้องเครือข่ายทางอีสานนะครับ ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าหายากหน่อย <laughs> นะครับ แล้วก็ยิงทางเหนือนี่ยังเลี้ยงน้อยกว่าทางภาคอื่นเยอะครับนะครับ คนยังไม่ค่อยนิยมมากเท่าไหร่นะครับ แต่คนก็เริ่มสนใจมากขึ้นนะครับคนไปในพื้นที่นะครับ มาดูงานมาสั่งจองกันไว้ หลายสิบชุด หลายสิบคู่นะครับนะ เขาก็ไปเตรียมบ่อกันนะครับ ผมว่ามันเลี้ยงขายได้ครับนะครับผม นะครับถ้าเราเน้นตลาดหนูเนื้อเป็นหลักนะยังไงก็ขายได้ครับ ส่วนพ่อแม่พันธุ์ก็ถือว่าเป็นโบนัสเนาะ พ่อแม่พันธุ์นี่ นานๆทีจะมีคนมาสั่งซื้ออะไรเงี้ยนะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ นะครับ ว่า เลี้ยงแล้ว เราควรเน้นตลาดอะไรนะครับ อันนี้ก็ให้ช่างมาปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับผมนะครับ อยากมาศึกษาดูงานที่ฟาร์มยินดีต้อนรับสำหรับพี่น้องในพื้นที่นะครับ หรือว่าต่างจังหวัดถ้ามาได้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ บอกกันได้ฟรีๆนะครับผมนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะสำหรับมือใหม่นะครับเนาะ นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ